สี่ วันสุดท้ายของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่รอบทั่วไป วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พี่พาน้องๆและท่านผู้ปกครองไปรู้จักเส้นทางอาชีพสมรรถนะสูงของทั้ง สิบสี่ แผนกวิชา ที่เมื่อจบแล้วเราสามารถไปประกอบอาชีพใดได้บ้าง เส้นทางอาชีพสมรรถนะสูง ในสายวิชาชีพการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เมื่อน้องๆเรียนจบแล้ว สามารถเข้าทำงานภายใต้สถานประกอบการ ในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง พนักงานฝ่ายจัดส่งและคลังสินค้า สอง นักวิเคราะห์ด้านโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน สาม ข้าราชการในกรมศุลกากร กรมขนส่ง และ สี่ เจ้าของธุรกิจด้านการบริการโลจิสติกส์ และนี่คือส่วนหนึ่งของตำแหน่งงานที่มีสมรรถนะสูง ในสายวิชาชีพการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แผนกวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เปิดรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเป็นรุ่นแรก สมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่ามัวรอช้ารีบสมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ
Are you happy now?